ยังไงกับคอมเมนต์นั้น
อะไรนะครับ
รักนะครับ
รักนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับผม่ก็ไม่
นี แหละ
ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
เอาจะไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะอ่ะ
สองเลยเหรอ
เออเออ
ครับ
เป็นไงคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ อืม คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
อ๋อเหรอ
ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
แล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
ๆก็ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ นิ่งๆหน่อย
อ๋อ
กักๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ก็ก็ถูกใจก็ได้ใช้แล้ว
ได้ ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ไปเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขาเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับเขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
โอ้
ก็ก็ดูก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
home theater มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเอาก็ช่วยกันเองนี่แหละ
เราต้องสร้างห้อง
เหรอ
ต่อกันเอง
สร้างห้องโฮมเดียวเลยไหม
มันก็เป็นห้องเดิมนี่เลยครับผมแต่ก็เอาแบบเอามาต่อกันเอง
อ๋อ
ใหม่
ตุนก็คือมาติดตั้งให้เองเลย
ไม่มิวมิวติดตั้ง
ผมผมผมติดตั้งผมติดตั้ง
เออ
ผมไปนั่งแกะ
ยังไงนะแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเราไหมมัน
แกะ
surround ไหม
ก็ surround surround ครับผม
เออ
ชอปเปอร์เฮาเลย
ได้ลองอยากได้ลองดูอยากดู
ได้ลองได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลินๆ
มี มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
แล้วก็ ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ว่าชอบชอบ
อ๋อ
หมายถึงชอบ
ชอบ
ชอบเขาหรือชอบ home theater
ชอบ home theater หรือว่า
ชอบของขวัญ
อ่า นี่แหละนี่แหละ เออ
ก็ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนเหมือนก็ได้ส่องทวิตเตอร์แล้วแบบแฟนๆก็เดี๋ยวโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออเออเอาแสดงว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างงี้
ก็ก็น่ารักดีนะ คือเหมือนเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
อึ้งไหมอึ้งอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
แต่เขาตอบน่ารักนะ
มันก็น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึ่งที่คนว่ากำลังศึกษา
เออ
การศึกษาการอย่างเงี้ย
ก็
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้กำลังศึกษา
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อศุภศิษฏ์ครับผม
อ่า
แปลว่า
พระตั้งให้แบบว่า
แล้ว
แปลว่าแปลว่า
คงคงแก่การเรียน
อ๋อ
มันก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
เออ
ในในทุกๆเรื่อง โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าถ้าเขาถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่แล้วแล้วถ้าถามว่าเรากับ
เออกับ
มิว กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าในจะในฐานะอะไรก็ตามเลยครับ
นี่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราเราเราโล่งไปพี่มิวว่ามัน
โล่งเหรอ
หมายความว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่าง ออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจแล้วกันครับก็โล่งๆแหละก็สบายใจครับผมที่ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลย
อืม อ่า
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
อืม
อ๋อใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เออ
ไม่ได้ดูเลยครับมามามาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ยิ้มไหมยิ้มไหมเรายิ้มไหม
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเอ
ก็ต้อง <laughs> ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
อ เออ
จะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่าออกงาน
เออออกงานคู่กันไหมมิว
ก็
อืม
ก็มีมีมีโอกาสครับผมก็มีหลาย ๆ แบบหลาย ๆ งานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไง
อ่ะ
เออ
ดีเรื่องคิวด้วยครับ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่าจะ
ดูต้องดูรูปแบบงานนะว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาก็เอาจริงถ้าถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกัน ก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เออ
เราให้เรียกว่า
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาเราไม่เขินกว่านี้หรอ
นั่นไง
มันเป็นมันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออเออเหรอ
เออเพื่อนกัน เออเพื่อนกันไม่ต้องเขิน
ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นเป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
อ่าดูดูใจกันคือดูใจยังไงครับพี่
ไม่ให้เรียกว่าคู่อะไร
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ไม่เรียกว่าคู่จิ้นคู่เพื่อนคู่
กัลยาณมิตรคู่เพื่อน
เป็นเป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
หรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
เออ
ก็ไม่แคล้วกันหรอก
แล้วกันหรอก
สาธุ
เออ
อ่าเดือดนอน
มันแน่นอน มันแน่นอน
อย่างอย่างมิวเองประทับใจเลยในตัวเขาอย่างเขาบอกว่าเขาประทับใจในตัวเราที่แบบเราแบบเป็นผู้ใหญ่กว่า
อ๋อครับ
เออ
ก็ผมมาชอบชอบความ positive ของเขาครับ
อ่า
ชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน energy ดี
อืม
เวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลย
เดี๋ยวเขาเหมือนเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยหรอพี่มิว
ใช่คือคือเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกแล้วก็ความคิดต่างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็นแนวบวกหมดเลย
เออ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เหมือนมีเหมือนมีพลังบวกจากเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พลังบวก เราก็เลยตกหลุมรักเขาไปเลย
ฮะ
อุ๊ย
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนตกหลุมรัก
รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วมีความ
รักเพื่อน
อ่
สุข
รัก
อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
า คุยกันทำไมเนี่ยกำลังเคลิ้มเลย
<laughs>
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ
ครับผม
เออ
อ่ะ
ก็ในทุกๆเรื่องเลย
อีกอย่างหนึ่งหลายคนก็โฟกัสรูปที่เขาอวยพรเขาถามว่าคู่เพื่อนคู่นี้ไม่มีเสื้อใส่กันเลยเหรอ
อ่ะ
นิดนึงอะไร
ทำไมเน้นเน้นถ่ายเปลือย
เออ
ไม่ไม่เปลือย
ไม่ไม่ใช่เปลือยข้างบน
ทะเล
มัน
เปลือยข้างบน
มันอยู่มันอยู่ทะเล
เออ
ก็เป็นก็เป็นเป็นชุดที่เหมาะกับชายหาดครับผม
เหมาะสมเหมาะสม อ่าไปทะเลก็ต้องแต่งแบบ
เออ
summer หน่อย
ชาย summer ก็ใส่กางเกงขาสั้น
แสดงว่าซัมเมอร์นี้ก็ไปด้วยกันแน่นอน
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนช่วงช่วงเดือนหน้าก็จะมีบินหลายประเทศเหมือนกันครับผม
แสดงว่าภาพภาพเซตจริงๆเราก็มีคู่กันมาตลอดแต่ว่าแบบทยอยลงยังมีสต็อกอยู่ไหมพี่มิว
ก็มีเยอะเหมือนกันแต่แค่ลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เก็บไว้ดูกันเองบ้าง
เก็บไว้ดูบ้าง
เวลาจะลงรูปสกรีนเยอะไหมพี่มิว
<laughs> อะไรนะครับ
เวลาจะลงรูปสกรีนต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูป
สกรีนเยอะไหมเวลาลง
ซีนไปมา
นี้เซ็กซี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลงได้ไม่ได้
คือก็ก็พยายามครับ บางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูปอะไรเงี้ย
เออแต่พอลงเนี่ยมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงว่าซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
ขอบคุณครับผม
มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยคร
เอัอ
บ
ใช้แอปด้วยเหรอพี่ใช้แอปเหรอ
ก็ต้องบ้างนิดนึง
เออ
มันห่วงในกันและกันบ้างไหมแบบ โตเยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อเอาแบบจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็แล้วก็แล้วแต่เลย
เออ เออ
โอเคนะ
เออวันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง
วันเกิดวัน
แรงข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
เกิดเกิดเกิด
ก็มีมีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลาน
อ่ะ
fashion week
อ่า
ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิดครับ
มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เออมีอวยพรยังไง
ไม่พอเนาะ
อวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
ที่โพสต์แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับ
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็ เอาเขาก็อย่างของเขาก็เริ่ม ขึ้นสามสิบแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
อืม เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยบางบางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเขาเห็นตุลก็แต่ทำธุรกิจทำอะไรใดๆ
ใช่ครับก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผมว่าแบบต้องยังไงบ้างใครพูดเลย <laughs> ก็แบบ
อ่ะสายเอฟเฟกต์
ทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเอาเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกันก็แบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
ใช่ เรื่องการทำงานเออ
อ่า
แต่พอกลับพอกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยเนอะ
เออ
เออใช่ช่วงหลังๆนี่เป็นงานงานต่างประเทศเยอะมาก
เออแปลกเหมือนกัน ใช่ส่วนไปไปงานต่างประเทศเยอะครับทั้งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับ
อ่า
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
นี่ก็ไปคนเดียวได้แหละไปทำงาน
อ๋อเหรอ
พอเขาไม่ได้ไปด้วยแล้วมันรู้สึก
เออคิดถึงไหมฮะ
ก็ เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า
เออ
ก็หายคิดถึง เออ
อ่ะโอเคนะ
ถ้าเน็ตไม่ได้ก็ก็เท็กซ์เท็กซ์
ต่อไวไฟ
อ่ะ
เอา
อ่ะอ่ะ
ไวไฟโรงแรม
เออ
ถ้างั้น
แล้วกัน
นี่แหละคนจริง
เออข้างในเขาเรียกแล้ว
ไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
เออเราวิดีโอคอลวิดีโอ
อ้าว
สุดท้าย
คอลเอา
เออ
แล้วมิวศุภศิษฏ์ไม่ตายใหม่
เออไม่เคยตายใหม่ไม่เคยตายใหม่ไปเรื่อยๆ
เออนี่แหละ
ขอ
อ่ามีฝากผลงานผลงาน
สุดท้ายสุดท้ายอยากอยากอยากยินจากปากพี่
ไปได้เรื่อยนี่ความหมาย
อ่า
มิวอ่ะ
ดีไหมเนี่ย
ผลงานผลงานหน่อย
ว่าว่า
รักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
นี่แหละได้ไฮไลท์แล้ว
รักใคร อ่า
รักใคร
รักใครรักเธอ
รักทุกคนเลยครับ
เออ
อ่ะผลงานผลงานผลงาน
ฝากผลงานตอนนี้มี on air ครับผมมนต์รักลูกทุ่ง
ละครเราทุ่งเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
อ่ะ
ก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับผมก็ฝากติดตามอีกครึ่งเรื่องเครื่องครึ่งหลังที่เหลือด้วยฝากติดตามด้วยครับแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
อ่า
จ้ะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่านี่แหละนี่แหละ
โอเค
ไม่ได้มีแต่เรื่องความรักเนอะผลงานก็ม
เออถ่ายี ฝากผลงานนู่นเลยอ่ะ
ผลงานอยู่ที่